มีลูกค้าถามว่านะขับรถรุ่นไหน อายุยืนสุดครับพี่นะขันเจ้าฮักเมียมักครอบครัวนะไอเสียมแนะนำเลยต้องเป็นรุ่นนี้
อื้อฮือ
นิสสันอัลเมร่ารถสายธรรมะ ตายช้าแน่นอน
ทำไมพี่ อืม
เออมันอาจจะไม่ได้เร่ง ไม่ได้ลวด ไม่ได้เหยียบปูดปาด ไม่ได้แซงนะทางโค้งมันค่อยๆไปอ้ายเลยเรียกกันว่าสายธรรมะ ค่อยๆไปถึงเป้าหมายเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าชีวิตตลอดปลอดภัยอายุยืน
อายุยืน
<laughs> อายุยืนนะอ้าวนิสสันอัลเมร่าโฉมปี สิบเก้า ออกรถศูนย์บาท ขวัญใจคนรักครอบครัวกับค่างวด สามพัน โอ้โห เอาไป ผู้มีรายได้หน่อยทั้งหลาย เริ่มต้นเงินเดือน เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน เงินเดือนหมื่นสองคืออ่าซื้อผู้เดียวได้เลยบ่ต้องค้ำนะส่วนเงินเดือน เก้าพัน ขอคนค้ำหรือคนกู้ร่วมหนึ่งคน
อื้อฮือ
นะเอาไหมล่ะ
เอาสิครับ
นะมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะเดิมๆเพิ่งประมูลมาเห็นไหมตัวเลขประมูลยังมีอยู่เลยนี่นะรับประกันไม่มีการเฉี่ยวชนไม่มีการติดแก๊สมา สวยสีเทาด้วยนะต้องการรถไปทำมาหากิน ราคาผ่อนสบายกระเป๋าไม่ต้องเกินกำลังเจ้าของ
ครับ
พ่อไปไหวนะขับแล้วอายุยืนพร้อม โอ้ย ต้องรุ่นนี้เท่านั้นครับพี่น้อง
อืม
นะออกรถได้ทุกอาชีพมารถครับนะเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดนาเฮ็ดหน้าเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมป่ามงป่ามงทุกอาชีพศูนย์บาทบัตรประชาชนใบเดียวกับค่างวดสามพันคือพร้อมอายุยืนพร้อม
แม่นครับ
ไปไหวพร้อมบ่ต้องเกินกำลังพร้อม เครื่องเดิมๆเลย ปีสองพันสิบเก้า สามแสนหน่อยๆ ปีแรกไอผ่อนเพียงแค่ สามพัน บาท ปีที่สองงวด ห้าพัน บาท ตลอดสัญญานะวิธีการจอง แอดไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์แอดเข้ามาส่งบัตรประชาชน เบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้น เดี๋ยวไอ้เดินเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอเสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจร นึกถึงไอ้ครับ เดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส ส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง แชร์ไปวัยรุ่น แจ๋ว